ก็ขอเจริญสุขเจริญพรลูกหลานชาวบ้านญาติโยมทุกคนทุกท่านก็ขอเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินณวัดชัยเคืองตำบลวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรในวันที่ 29-30 ตุลาคมในวันที่ 29 ตุลาคมพุทธศักราช 2565 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 ตั้งวงกฐินสามัคคีณศาลาการประเรียนวัดชัยเคืองในวันอาทิตย์ที่ 30 พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันขึ้น 6 ค่ำเดือน 12 เวลา 7 นาฬิกาก็พระภิกษุทั้งหลายฉันภัตตาหารข้าวต้มแล้วก็ในเวลา 2 โมงเช้าศรัทธาสาธุชนทั้งหลายออกมาพร้อมเพรียงกันในเวลา 10 นาฬิกาเป็นพิธีทอดกฐินสามัคคี ในเวลา 11 นาฬิกาพระสงฆ์ทั้งหลายฉันภัตตาหารก็เป็นอันเสร็จพิธีในวันที่ 29 ตุลาในเวลา 18 นาฬิกาเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชองค์กฐินสามัคคีนะก็ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายได้มาพร้อมเพรียงกันในวันและเวลาดังกล่าวส่วนท่านผู้มีจิตศรัทธาก็สามารถที่จะ ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินกองละ 1,000 บาทได้ที่หมายเลขบัญชีวัดดังที่ขึ้นปรากฏอยู่ทางด้านล่างนี้นะก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันนะลูกหลานนะส่วนในวันที่ 11 ตุลาคมแรม 1 ค่ำเดือน 11ขอเรียนเชิญท่านทั้งหลายลูกหลานได้กลับบ้านมาร่วมกันรักษาประเพณีตักบาตรเทโวโรหณสูตรกันที่วัดชัยเคืองตำบลวังชะโอนอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรของเราได้ตั้งแต่เวลา 3 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเช้าก็คือเวลา 11 นาฬิกาเราก็จะตักกันทุกปีในเวลา 10 นาฬิกาเริ่มตักส่วนเริ่มทำพิธีก็ตั้งแต่เวลา 3 โมงเช้าก็คือ 9 นาฬิกาก็ใครขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันรักษาประเพณีตักบาตรเทโวโรหณสูตรนะซึ่งเป็นประเพณีที่เราชาวพุทธทั้งหลายได้ปฏิบัติกันมาเนื่องจากว่าประวัติและความเป็นมานั้นก็คือในวันนี้เป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาหลังจากที่โปรดพุทธมารดาแล้วก็เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันนี้จึงถือกันว่าเอาเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณสูตรกันนะก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้มาร่วมด้วยช่วยกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพวกเราชาวพุทธเข้าไว้ส่วนในวันลอยกระทงก็ขอเจริญพรเรียนเชิญญาติโยมได้มาร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี นะลอยกระทงที่วัดชัยเคืองของเราซึ่งปีนี้ก็มีทั้ง ลำย้อนยุคมีตักไข่พาโชคสนุกสนานมีการเล่นมากมายหลายอย่างนะเริ่มงานก็ตั้งแต่เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปนะจนถึงเที่ยงคืนงานประเพณีลอยกระทงนะอย่าลืมมาเที่ยวชมกันสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกันปีนี้ก็ จองได้ที่ผู้ใหญ่สาลีศาสนะผู้ใหญ่บ้านหมู่3แล้วก็หมู่ที่13นั้นก็จองได้ที่ผู้ใหญ่สายฝนสุขศรีแล้วก็หมู่ที่2ผู้ใหญ่แทนทิพกาวินส่วนหมู่ที่1ก็คือน้องบัวดงยาง วังวัดก็จองได้ที่ผู้ใหญ่ธงชัยเจนจบแล้วก็ถ้าหมู่ที่5คอปล้องสันเนินทรายของเรานั้นก็จองได้ที่ ผู้ใหญ่บุญสมจันละมูลหรือถ้าไม่สะดวกก็มาจองได้ที่เจ้าวาดนะมาจองที่ได้ที่เจ้าวาดหรือผู้ใหญ่หมู่ใดหมู่หนึ่งก็ได้ก็จะรวบรวมเพื่อที่จะได้นำรายชื่อและนำผ้าไตรเตรียมพร้อมไว้ให้กับทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะ1ไตร 1,000 ต่อ1ไตร1ต่อ1เจ้าภาพนะเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายหรือที่อยู่ทางไกลก็ จองที่เจ้าวาดได้เลยเดี๋ยวก็จะขึ้นที่หน้า Facebook นะก็จะขึ้นที่หน้า Facebook ไม่ว่าจะเป็นบัญชีต่างๆนะก็สามารถจองได้ก็จะได้อนุโมทนาและก็จะได้เตรียมผ้าไตรเอาไว้ให้กับสำหรับเจ้าภาพทุกเจ้าภาพถ้าหากว่าตัวของท่านไม่สามารถเดินทาง มาอุ้มผ้าไตรได้ก็จะมีตัวแทนในการอุ้มผ้าไตรให้กับท่านในปีนี้เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายแก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศก็ดีต่างจังหวัดก็ดีที่ไม่สะดวกเดินทางมาแต่มีความประสงค์ที่จะเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีร่วมกันกับวัดชัยเคืองของเราก็เจริญสุขเจริญพรขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครองขอให้บุญปกป้องคุ้มภัยแด่ท่านผู้มีจิตศรัทธาผู้มีความเลื่อมใสในทางบวรพระพุทธศาสนาร่วมกันเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีในปีนี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านและครอบครัวตลอดกาลเทอญ